คำถาม ลูกมีวิบากกรรมอย่างไรจึงเหมือนทำบุญไม่ขึ้น อย่าไปคิดกันอย่างนี้นะลูกนะทำบุญนะขึ้น มีแต่ขึ้นอย่างเดียวแหละ ทำบาปสิ ไม่ขึ้นมันจะลง คนยืมเงินไปก็ไม่ใช้คืนทั้งๆที่ให้ยืมเพราะเห็นเขาเดือดร้อนแท้ๆมาฟังกันเลย แต่เขาไม่คืน ก็เลยมีความรู้สึกว่าทำบุญไม่ขึ้นมันคนละเรื่องนะลูกนะ เราได้บุญแล้ว เมื่อเราตั้งใจช่วยเหลือเกื้อกูลเขา สงเคราะห์เขาเนี่ย เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะใช้คืน แต่เขาไม่ใช่ขอลืมในเคสนี้ เคสนี้หากเขาพร้อมเขาก็จะคืน ให้ลูกนึกว่าเป็นการสงเคราะห์ญาติกันแล้วกันจะได้เป็นบุญของลูก และอย่าใช้คำว่าทำบุญไม่ขึ้น เพราะเรื่องของบุญบาปมันซับซ้อนจ้ะ มันละเอียด ทำบุญแล้วย่อมได้บุญซึ่งก็ต้องรอคอยการส่งผลก็คล้ายๆกับบาปนั่นแหละจ้ะ ให้บุญได้ทำงานทั้งหน่อย แล้วคอยเวลาที่จะส่งผล